อ่าสวัสดีบายพี่ดีก่อน อ่าพี่น้องปังไปเข้ามาเบิ่งอัน ลาวพัฒนาบัดท่านี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อรถหลวงปู่กันเด้อ อ่าพี่น้องปองไปบัดที่นี่มา ไทยออกไปแล้วเหลือลาวบัดนี้พี่น้องลาวเสือตัวใดล่ะพี่น้องมา ข่อยถือน้ำมูเจ้าสนิทข่อยไล่หมูเจ้าแล้วข่อยก็ได้ซื้อน้ำมูเจ้าแล้วนี่ ไปเบิ่งให้เจ้าของบ่ได้เนาะ เบิ่งให้เจ้าของบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ใช่ล่ะ เมื่อนั้นข่อยบอกหกสามสองติตอนรอบแรกรอบแรกว่าให้อิหยังไว้ บ่เข้ามันมาเข้ารอบหลัง รอบแรกมันไม่ใช่ รอบแรกให้หกห้าศูนย์ติ โอ้ให้ศูนย์หกเจ็ด เออครั้งแรกก็ได้แล้วพี่น้องเนาะใครได้ทั้งที่ไม่บอกอะไรครั้งแรกนะได้ศูนย์หกเจ็ด หกสี่ศูนย์ กับศูนย์หกเจ็ดเลขสามตัวสองคู่ นั่นบ่ โอ้เข่าเข่าเข่า บัดมาไล่สุดท้ายนี่ได้น้ำมูเจ้าแล้วมาไล่บอกมูเจ้าเพิ่นเลยได้น้ำ มาซื้อที่หลังเขามาซื้อหลังจากไว้ไล่มือนั่นแล้ว ที่แรกไปซื้อบ่ถือไปซื้อหนึ่งเจ็ดพุ่นน่ะคนละยอดเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ข่อยมาซื้อซื้อมือข่อยมาไล่บอกผู้เจ้าแล้วมันขึ้นข่อยก็เลยซื้อมันมีสองเก้าอย่างแน่นะ สามเก้าสี่นะเกือบเป็นสามเก้าสองมันถือสามตัวแล้วพี่น้องเนาะเอาถาม ถามบัดนี้ถามถามบัดนี้ถามลาวพัฒนาอ๋อลาวพัฒนาอย่างเดียวเนาะห้าน้อยกว่าท่านแล้วล่ะ เอาอย่างเดียวนี่แหละเอาลาวลาวลาวเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายพญาสาบนสายกันได้มันขึ้นมาฝันอย่างนี้พี่น้องเพราะว่าถือซื้อเลขถือแล้วไม่หมอแต่ว่าฝัน คันซื้อเลขก็ถือแจ้งที่ว่าฝันอันไม่เศร้าก็เรียกว่าอะไรเพราะว่าซื้อถือเรื่องที่ให้ไป อ่ะเด้อพี่น้องหาลาวพัฒนาได้ไหมพี่น้อง ลาวพัฒนาจะเกี่ยวกับอะไรขอให้แนะนำนะคะ ขอให้แนะนำ แม่หมอได้รหัสอันอัน YouTube มาใหม่มื้อนี้ อ่ะ ลาวพัฒนาจะออกเกี่ยวกับอะไรนะคะมันจะออกมันจะมาลาวพัฒนาบ่รหัสของแม่หมอนี่ เด้อ รหัส YouTube เขาส่งมาให้ มันลงท้ายด้วยเจ็ดเจ็ดสี่ นะ มันจะมาไหมเด้อพี่น้องเด้อขอเล่าเด้อ ขอลาวพัฒนา อ่ะ ลาวพัฒนาเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรนะพี่น้องเนาะอ๋อลาวได้ลาวพัฒนาได้นี่เอาผู้ใดว่าได้รัฐบาลคอยถึงน้ำมูเจ้าละคอยไล่ให้มูเจ้าคอยเลยถึงน้ำเพราะคอยเบิ่งให้เจ้าของบ่ได้ ลาวพัฒนาจะออกเกี่ยวกับอะไร ถัดไปเนาะลาวพัฒนา เลขสิหามเพราะว่าลาวพัฒนาเลขสิหามบ่พี่น้อง เห็นบ่ศูนย์อยู่ล่างอีหลีพี่น้องอยู่ล่างอีหลีคอยซื้อได้หลังศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ว่าศูนย์มันสิอยู่ล่างว่ะ อืมบ่ได้ไล่เอาศูนย์ห้าศูนย์เก้าเนี่ย เออก็ว่าศูนย์บ่ศูนย์หยังวะศูนย์หยังวะเนาะศูนย์มันอยู่เนาะเป็นสองเก้าเนาะ คิดตัวหนึ่งเนาะเอา อันไล่ให้หมู่เจ้าเวลาข่อยก็ได้ซื้อน้ำหมู่เจ้าเพราะข่อยไล่ให้ตัวเองเบิ่งให้เจ้าของบ่ได้อ่ะลาวพัฒนาเลขจะหามเหรออ่ะ หามนั่นเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรดูสาธุเขาถามอะไรดอกบ่ถามอะไรดอกบ่ถามอะไรดอกอย่าซื้ออยู่ตัวละบาท <laughs> พอได้รุ่น <laughs> อ่ะเด้อเมื่อกี้ได้สิบบาทอ่ะสาธุ อ่ะเด้อออกเกี่ยวกันก็บอกมาเด้อของผู้เด้อถือแต่ลาวเขาสิได้ถือไทยก็สิได้ถือลาวเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ออกก็อย่างเนาะรัฐบาลลาวพัฒนานี่ขอถึงศักดิ์สิทธิ์เทวดาพญาสาเอ้ยบอกมันโหลด อยู่รอบตัวเธอ เกี่ยวกับสา จับคู่เอาสองตัว ในรัฐบาลไทยฮะ จับคู่เอาสองตัวอยู่ในรัฐบาลไทยคือว่าสั่น เอาคือที่ออกตัวตัวเดียวกันติ จับคู่สาหกกับในรัฐบาลไทยพะนะ จับคู่สองตัวที่ออกรัฐบาลไทยอหยังก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองมันบอ เขาบอกว่าให้จับคู่สองตัวอีกตัวนึงจะเป็นเลขแปด อีกตัวนึงจะเป็นเลขแปด จับคู่สองตัวในรัฐบาลไทยที่ออกเมื่อกี้อ่ะเป็น เป็นเป็นเป็นแปด แปดเก้าสองหรือไม่คะเออสาธุสาธุสาธุบอกก็เพื่อพวกคนอื่นเนาะแปดเก้าสองไหมคะแปดเก้าสองไหมคะ แปดหรือแปดเก้าสองแปดเคยสงสัยเป็นสองแปดพี่น้อง เก้าสองแปดไหมเก้าสองแปดไหมพี่น้องเด้อ ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ เก้าสองแปดมันจะเลื่อนไป ฮานอยพัฒนาเหรอ ใช่ แต่อันมันแมนอยู่เก้าสองแปดพิษตัวใดวะ แต่ว่ามันจะเลื่อนมันจะมีศูนย์เข้ามาและมัน สองแปด เก้าสองแปด เก้าศูนย์แปดติแปดศูนย์เก้าติ ว่าใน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 แปดศูนย์แปดสองเก้ามันมีอยู่แต่ว่า มันคือบอกว่า มันจะเลื่อนไป หรือไปแปดสองหกหรืออ่ะเป็นแปดสองหกบ่ มันไพ่บ่ท่านขึ้นเดี๋ยวนะแปดสองหกหรือไม่ แปดสองหกหรือไม่ แปดสองหกหรือไม่ แปดสองหกหรือไม่เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ถ้าสองแปดมันจะไปฮานอยพัฒนาเพิ่นว่ามันก็บ่แน่เด้สองแปดแม่หมอฝันเมื่อวานเนี่ยท่านออกมันออกสองเก้ามันบ่ สองแปด อันนี้มันอ่าถามว่าแปดสองหกใช่ไหมเนาะ แปดสองหกใช่ไหม ถามว่าแปดมันที่มีแปดตัวหนึ่งพะนะ เจ้ากับแม่หมอจับคู่สองตัว ตัวเกี่ยวกับตัวฉันเอาอีกแล้วเกี่ยวกับตัวฉันนี่เห็นบอกว่าเลขเกี่ยวกับแม่หมอเป็นห้าสองเก้า มันก็ออกสองเก้าเนาะเกี่ยวกับตัวฉันจับคู่สองตัวอะไรของตัวฉันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับตัวฉันอีกแล้วจับคู่สองตัว เอาเกี่ยวกับตัวฉันก็ห้าสองเก้าหรือเป็นห้าสองเก้าหรือเปล่าได้ไหม จ้าได้ไหมเป็นห้าสองเก้าไหม เป็นห้าสองเก้าไหมเด้อเกี่ยวกับตัวฉันห้าสองเก้าใช่ไหมคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สองแปดเนี่ยสงสัยได้สองแปดกับมันจับบ่ขึ้นกับร้องมึงเด้อพี่น้องเด้อสองแปด เพราะแม่หมอฝันหมู่บ้านยังท่านได้ออกสองแปด อ่ะ เออตัวนี้ถามอะไรเอ่ยเมื่อกี้ ถามว่าอะไรฮะ ระวังหัวใจแตกสลายเกี่ยวกับพ่ออยู่ตรงนี้แหละเกี่ยวกับพ่อหรือแปดห้าเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ แปดห้าห้าแปดไหม แปดห้าห้าแปดไหม สองแปดนี่ให้สองแปดตัวหนึ่งเด้อเพราะว่าแม่หมอฝันเมื่อวานมาท่านได้ออก อ่าศูนย์แปดอ่าสองแปดแปดสองหรือว่าจะเป็นศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้าไหม ถ้าจับครั้งแรกถ้าเขาบอกแล้วอ่ะมันจะแม่นตรงนั้นแหละถ้าเราถามหลายบางทีไพ่ไม่บอก บางทีอยู่ที่ดวง ได้บ่ได้บ่ นอยตัวไหนโอ้จะนอยตัวไหนเนี่ยนอยช่วงนี้เหรอไอ้ดูลาวพัฒนา นอยอะไรเอ่ยถามมาเลย อันนี้ถามว่า โอ้ยหมอลืมเลยบัดนี้หมอถามมาอย่างน้อยเหรอ หกห้าศูนย์เหรอ เอานอยไหนเอานอยตอนนี้นอยอะไรจะออก อ้าวนอยแต่ถามว่านอยตอนนี้กี่โมงแล้ว นอยพิเศษเหรอ นอยพิเศษจะทันไหมล่ะเอานอยพิเศษออกอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาถามเราให้ นอยพิเศษเกี่ยวกับจะถามคำถามเดียวเนาะถามหลายแต่เพิ่นมาบอกอ่ะ นอยพิเศษออกเกี่ยวกับอะไร สองแปดนี่มันต้องออกแล้วมึงเนี่ย สองแปดสองแปดแม่หมอฝันหมู่บ้านนี่มันท่านได้ออก ฝันเมื่อวานนี้ยังไม่ออกนะสองแปด เอานะ แม่หมอซื้อสามตัวยังบอกหกสามสอง <laughs> สามหกสองเอาเด้อ ศูนย์หกสองอ่ะสองแปดแปดสอง อันน้อยพิเศษจะมาไหม อยู่ในนี่แหละเลขที่แม่หมอให้ละเสียโลด เตรียมมาท่านออกสองแปดแปดสองใช่ไหม สองกับแปดมาตัวหนึ่งกับหัวกับสองกับแปดบอกว่าให้ใช้สองกับเก้าเหรอเอาเก้าใส่ตัวหนึ่ง อ่ะ แปดสองเก้า แปดสองเก้า แปดสองเก้าเด้อ แปดสองเก้าหรือแปดสองหกเพราะว่าบอกว่ามีแปดตัวหนึ่ง มีแปดมีแปด แปดสองเก้าหรือแปดสองหกเด้อ เอาแนวทางแนวทาง แปดสองเก้าสองหก เมื่อกี้ถามบอกว่า สองแปดใช่ไหมบอกว่าให้บวกเลขที่กลับหัวกลับหางได้ไปตัวหนึ่ง ก็แปดสองเก้าหรือแปดสองหกเอาซ้ำนี่เด้ออ่ะอีกน้อยหนึ่งเนาะ แปดสองเก้าหรือแปดสองหก เอาต่อไปน้อยปกติบางทีมันก็สลับกันได้เด้อพี่น้อง ได้นิดหน่อย <laughs> อ่ะ สองเก้าไม่ได้เหรออ่ะเด้อ ฮานอยปกติเนาะ ไม่ว่าตั้งใจหลักถามเล่าพัฒนาดิอ่ะฮานอยปกติอีกรอบหนึ่งเอาสองรอบพอ น้อยปกติออกเกี่ยวกับอะไร เอาพี่น้องดวงใครดวงมันเด้อ น้อยปกติ ตัวเก่า ตัวเก่าตัวเก่าเหรอ ศูนย์หกเหรอ ศูนย์หกเจ็ดสี่ใช่ไหม ศูนย์หกเจ็ดสี่ ไม่ต้องถามหลาย ศูนย์หกเจ็ดสี่ ศูนย์หกเจ็ดสี่ อ่ะเขาบอกว่าตัวเก่าเมื่อวานออกอะไร แต่ว่าหมอไทยอันวิเคราะห์จากไพ่นะบอกว่า เลขฮานอยปกติมันจะออกเกี่ยวกับที่แม่หมอไปวัดมา อ่าเป็นตัวเดิมที่แม่หมอไปวัดมาแล้วก็ทีนี้ อ่ามันเป็นเลข เกี่ยวกับเดิมมัมแม่ก็คือต้องเป็นเจ็ดสี่เป็นแปดสี่ตัวเมื่อวานออกแปดสี่ไหมเป็นแปดสี่ตัวหนึ่ง มีไหม วิเคราะห์จากไพ่ได้พี่น้องเดี๋ยว เมื่อวานออกอะไรเดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานออกอะไร ออกอย่างโน้นหมู่บ้านฮานอยปกติออกอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเป็นตัวเก่าเดี๋ยวนะดูนะ ออกอะไรเมื่อวานเนี่ย อ๋อเจ็ดหกเออพอพี่บอกให้ศูนย์หกเจ็ดสี่ แต่ว่ามันจะมีแปดมาตัวศูนย์เก้าเก้าเหรอศูนย์หกเจ็ดสี่เกี่ยวกับเดิมมัม ก็ศูนย์เก้าไง เนี่ยบอกว่าเป็นตัวเก่าเมื่อวานนี้ มันจะมีแปดเข้ามาตัวหนึ่ง ให้หมอก็เลยให้ศูนย์หกเจ็ดสี่เอาศูนย์หกเจ็ดสี่จับคู่สามตัวนี้จะถูกไหม สองกลับนะ อ้าวไม่หมอบริซื้อเด้อไม่หมอซื้อแต่ละวัฒนาอ่ะ ศูนย์หกเจ็ดสี่จับคู่นี้จะถูกไหมเด้อ ศูนย์หกเจ็ดสี่อ่ะเด้อ เป็นแนวทางพี่น้องดวงดีก็ได้ ศูนย์หกเจ็ดสี่ ศูนย์หกเจ็ดสี่ใช่ไหมจับคู่ ในสองตัวตัวใหม่หัวใจแตกสลาย คาดเคลื่อนแต้มหนึ่งอ่ะเป็นแปด คาดเคลื่อนแต้มหนึ่งเป็นแปดบอกว่าศูนย์หกเจ็ดสี่ใช่ไหม ตัวหนึ่งเป็นแปด อ่ะศูนย์หกแปดสี่ใช่ไหม ศูนย์หกหรือศูนย์เก้าแปดสี่ ศูนย์ศูนย์หกแปดสี่ใช่ไหม เราถามซ้ำๆไรกับบูบอกเด้อไทย ศูนย์ศูนย์เก้าแปดสี่หรือเปล่า นะศูนย์เก้าแปดสี่หรือเปล่า เลขมันจะหามกัน ในรัฐบาลไทยตัว เลขมันจะหามกัน ไม่ใช่ตัวนี้จับคู่ไม่ได้ ในรัฐบาลไทยตัวที่มัน สามตัวล่างออกอะไร สามตัวล่างรัฐบาลไทยดูนี่ สามตัวบนสามตัวล่างนะมันมีเลขหามกันไหม เดี๋ยวนะ สี่เจ็ดสี่สละวะ ศูนย์หกสองแปด ดูพี่น้องเลือแดงนั่นแล้วที่แรกแปดสองหกเนาะ แปดสองหกไปตัวหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมอจะดูว่าผลรางวัลมันออกอะไรเมื่อวาน ผลรางวัลเมื่อวานใช่ไหม เราจะถามลาวพัฒนาเพราะว่า อ่าฮานอยนี่ฮานอยนี่ถูกดีที่ฮานอยนี่ สองแปดเนี่ย มีอะไรออกฮานอยเดี๋ยว เมื่อวานฮานอยออกอะไร ฮานอยเออ เดี๋ยวนะ เลขสามตัว หวยไทยวันที่สิบหก อันนี้ออกเลขสามตัวอะไรมันเลขที่ตัวมันที่เป็นหาม สองเก้าเก้าเหรอ เขาบอกว่าเลขในรัฐบาลไทยตัวที่มันมีเลขซ้ำกัน มันจะออกฮานอยอีกอะ สองเก้าเก้าใช่หรือไม่เด้อสองเก้าเก้าใช่หรือไม่ เด้อพี่น้องเด้อ สองเก้าเก้าใช่ไหม สองเก้าเก้าถูกอยู่ เออไม่บอกอีกตัวหนึ่งอ่ะ ให้ไปเปลี่ยนตัวหนึ่งแต้มหนึ่ง อาจจะเป็น ให้ไปเปลี่ยน ถูกอยู่ในสองเก้าอ่ะมามาตัวมันผิดแต้มหนึ่งอ่ะพี่น้องหนึ่งเก้าหรือเปล่าหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกเอาหนึ่งหกไหม อ่ะหนึ่งหกไหม ยากทีเดียวนี้ เป็นสองหนึ่งหกไหมเอ่ยสี่สองหนึ่งหกใช่ไหมคะออกมาเลยออกมาเลย ในปกติ ให้มีความเชื่อมั่นเอาอีกแล้ว แม่หมอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองในเซนส์ตัวเอง ให้มีความเชื่อมั่นในเซนส์ตัวเองเอาอีกแล้วอยู่ในกระเป๋าอีกแล้วหาสองเก้าถึงตัวคือที่มาออกดุแท้ เอาเดี๋ยวนะเซนส์ตัวเองตัวเองอยู่นะ ใบไปแว่มาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบอกได้เดียวแปดสอง ระวังหวยวันนี้มันจะขึ้นแต้มหนึ่งนะ แปดห้าเก้าเจ็ดเอ้ยเก้า ห้าเก้าเจ็ดไหม หรือห้าเก้าเจ็ดไหมเด้อ น้อยปกติไม่ยังไม่ขึ้นนะบอกว่าแต่ยังไม่ถูกดีติดผิดอยู่แต้มหนึ่งอ่ะสองเก้าเก้าเป็นยังไงสองเก้าเก้าแล้วเป็นสอง สองเก้าแปดไหมอ่ะสองเก้าแปดไหมเด้อเพราะว่ามีแปดตัวหนึ่งเนาะบอกว่ามีแปดตัว สองเก้าแปดไหม มันก็ตัวเดียวกันอยู่เลย สองเก้าแปดไหม เกี่ยวกับรถ ที่มีศูนย์ เกี่ยวกับรถ ที่มีศูนย์ ก็ สองหกสองเหรอ เกี่ยวกับรถพี่น้อง ไม่เปลี่ยนแปลง สองหกสองเหรอ สองหกสองไหมเด้อเดี๋ยวเด้อมันอยู่ในนี่แหละมันยังไม่จับไม่ขึ้น สองหกสองไหม สองหกสองไหม สองหกสองไหมในสองกับหกก็มาตัว แสดงว่าสองหกเก้า สองหกเก้าไหมอ้าวสองหกเก้าไหมเดี๋ยวน้องเด้อ จะไม่ขึ้นเลยนะ อ้าว สองหกเก้าไหมไม่มั่นใจนะ เพราะจับไม่ขึ้น สองหกเก้าไหมเกี่ยวกับแม่หมออีกแล้วครอบครัวแม่หมอ อยู่ณตรงนี้ หกสามสองเหรอสองหกเก้าไหม สองหกเก้าไหม อ้าวให้ตัวหนึ่งคือว่าสองหกเก้า สองหกเก้า เกี่ยวกับแม่หมออยู่ตรงนี้ก็หกสามสองตัวหกสามสองสิออกสิเบิ่งเด้อ หกสามสองเพราะเกี่ยวกับแม่หมออยู่ณตรงนี้นะ อ่ะหกสามสองไหม หกสามสองไหม หกสามสองจะมาไหมหันหลัง หกสามสองไหม กลับกันเฮ้ย หกเก้าสองหกสามสองบอเก้าสามสอง อยู่อยู่แบบนี้แหละจะกลับไปกลับมา เก้าสามสอง กับยังบอกที่เลขอะ เลขมันจะกลับกันระวังมันกลับจากกับเก้าเป็นหก จากเก้าเป็นหกจากหกเป็นเก้า เอาพี่น้อง เอาลาวพัฒนาลาวพัฒนาบัดนี้ ลาวพัฒนาออกจากเกาอะไรเด้อค่ะพัฒนา หกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จะมาลาวพัฒนาไหมจับคู่สองตัว สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จะมาลาวพัฒนาไหมคะ สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จะมาลาวพัฒนาไหมคะ อืม สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จับคู่เอาลาวพัฒนาตัวเดียวพอ จับดู สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จะมาลาวพัฒนา หนึ่งสามอาจจะกลายเป็นหนึ่งสอง อืมสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งสามอาจจะกลายเป็นหนึ่งสองก็ สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่มันก็เลขซ้ำกันก็บวกใส่กันก็มีเลขอยู่สามตัวเนาะ สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หรือสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ถ้าถ้ามันไม่เบิ้ลก็จะเป็นสามหนึ่งเจ็ดสี่หรือสองหนึ่งเจ็ดสี่เอาสำนีพี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนาแค่นี้ สามหนึ่งเขาบอกแต่ว่ามันจะเป็นเลขตัวนึงเลขการทำงานสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ อ่ามันจะมันจะมีเลขซ้ำไหมเลขตองไหมเด้อ เอาเด้อวิเคราะห์แนวทาง จะมีเลขตองไหมจะมีเลขซ้ำไหม ซ้ำไหม จะมีเลขซ้ำไหม ใช่ จะมีเลขซ้ำอยู่ตัวหนึ่ง อ๋อ จะมีเลขซ้ำอยู่ตัวหนึ่ง แปดแปดแปดจะมาตัวหนึ่งเหรอ สามหนึ่ง แปดสี่อย่างนี้เหรอเอ้าอยู่นี่แหละระวังแปดจะมาตัวหนึ่ง เพราะจับขึ้นเกี่ยวกับพ่อมันจะมีแปด แต่ว่าสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่บอกว่าให้จับคู่เอาก็มีสามหนึ่งเจ็ดสี่ใช่ไหมหนึ่งสี่ใช่ไหม สามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่มันมันไม่มันไม่ออกเหมือนไทยเลยมั้ย สามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่อะ แล้วก็อะไรสามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่ สามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่อะไรอีก หนึ่งสองเตี๋ย เอาสี่คู่นี้จะมาจะถูกไหมได้เดินตังไหมพอจำถามซ้ำจะออกไหมเด้อ สามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่สี่คู่ จะจะได้ไหมคะจะถามซ้ำจะได้ไหมบางทีถามซ้ำมันจะถามไม่ได้ มันเป็นกฎของสวรรค์พี่น้องมันถามซ้ำๆก็ได้ อ่ะ มีข้อแนวทางเออเอาซ้ำนี่แหละ สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งสี่ ระวังอันหนึ่งจะเป็นเลขแปดพะนะ โอ้ย สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองเตี่ย แต่มันได้ไพ่อันนี้มาอันหนึ่งโอ้ ปวดหัวแล้วดิ เอาสามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองสี่คู่นี่ลาวพัฒนา เลขสี่ตัวกับสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เตี่ย กับสองหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสี่ อ่ะ มันตัวนี้มันหมายถึงอะไรเอ่ย สำนีเหรอพี่น้องลองไปจับคู่เบิงสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่กับ สามหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองเลขสี่ตัวสามหนึ่งเจ็ดสี่สามคู่ก็สามตัวก็จับเอา มันจะเข้าสามตัวไหมล่ะมันเข้ายากอยู่สามตัวมันจะเทละแต้มดวงไม่ถึง อ่ะมันจะเข้าสามตัวไหม สามหนึ่ง คนที่ซื้อมาก็ถูก สองหนึ่งสี่หนึ่งสองติ สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง อีกตัวหนึ่งระวังจะเป็นศูนย์เก้า มันจะไม่ออกศูนย์หกถ้ารัฐบาลไทยไปจะเป็นศูนย์เก้า จะเป็นศูนย์เก้ากับ สองหกเด้ออีกกันเด้อ ศูนย์เก้ากับสองหก ซ้ำนี่พ่อหรอพี่น้องเอาตัวละบาท อ่ะโชคดีมีตังมันมันปังปังพี่น้องลาวพัฒนามันมันปังปังด้วยกัน ไทยมันไปแล้วกันลาวประมาณอีกอืม ซื้อน้ำมูเจ้าล่ะเพราะว่าข่อยจับไว้เจ้าของบ่ได้น้อยจะมีเบิ้ลไหมคะอ่ะน้อยจะเบิ้ลไหมเด้อ น้อยจะมีเบิ้ลไหมคะอ่ะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลน้อยจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ล น้อยจะมีเบิ้ลไหมคะ โอ้ยศูนย์อยู่ล่างอีหลีเนาะจะมันขังเนาะเนี่ยเวลาไลฟ์นะแม่หมอจับให้คนอื่นนะมันจะมันจะตรงนะพี่น้องดูแต่เวลาจับให้เจ้าของมันไม่ขึ้น อ่ะจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลคะ เห็นว่าคนนั้นมาถามว่ามีศูนย์ไหมหมอว่าศูนย์จะศูนย์อยู่ล่างไม่อยู่บนอยู่ล่างอีหลีโอ้ยศูนย์อยู่หลักสิบเลยพี่น้องเลย มีคนถามเข้ามาอยู่เลยเนาะ อ่ะ เฮ้อ เบิ้ลบ่ ถ้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่แปดแปดเด้อแต่ว่าลักษณะหาม ถ้าเบิ้ลนะเขาบอกว่าใช่มันจะเบิ้ลแต่ว่ามันมันได้แค่โกหกก็คือมันอาจจะเปลี่ยนได้ บอกว่ามันจะเบิ้ลแต่ว่ามันได้แค่โกหกมันอาจจะเปลี่ยนได้มันอาจจะเป็นหาม เกี่ยวแรกจะมีเลขแปด สี่แปดสี่อะไรแบบนี้ ระวังสี่แปดสี่ นะระวังสี่แปดสี่ นะ ระวังสี่แปดสี่ โอเคพี่น้อง ระวังสี่แปดสี่นะ โอเคนะโชคดีมันมันปังปัง ลาวพัฒนามันมันปังปังเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาซื้อซื้อมันนี่เขาถูก ก็เมื่อกี้บอกว่าเขาถูก สี่สองหนึ่งตัวนี้เขาซื้อมาสี่สองหนึ่งเขาเขาเขียนเขาถามมาสี่สองหนึ่ง สี่สองหนึ่ง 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 มันสิหลายตัวไปอีกแล้ว เกี่ยวกับแม่หมอ เลขเกี่ยวกับแม่หมอเลขของแม่หมอ สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ บอกว่ามันน่ามันไม่น่าจะเบิ้ลท้ายมันจะเบิ้ลท้ายไหมเด้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนาจะเบิ้ลท้ายไหม แต่ว่าแม่หมอว่าที่แรกว่าติอันหกสามสองหกสามสองอันว่าติซื้อ ซื้อซื้อรัฐบาลได้หกสามสองเลยมันจะเบิ้ลไหม อืมหกกับ หกสองหกสองเก้าน้อยเนาะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะสองหกหรือสองเก้าอ่ะ กันเด้อสองหกสองเก้า เราและนี่ลาวพัฒนานะมันจับขึ้นแต่ว่าเรียกกลับหัวกลับหางได้ มาคู่กัน ระวังกระพลิกกลับก็คือว่าสองหกกับสองเก้า สองหกหกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ หรือว่าหกสองหกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่น้องโชคดีมีตังค์ หกกับเก้ามันตัวเดียวกันมันจับขึ้นเหมือนเดิมนะ อืม อ่ะโชคดีมีตังค์มันมาปังๆจ้ะ